สวัสดีค่ะ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ปลัดอำเภอบางละมุง นำกำลังฝ่ายปกครองลุยจับเปิดท้ายขายน้ำกระท่อม ให้กับวัยรุ่นและนักท่องเที่ยว ริมหาดจอมเทียนอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย และเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันนี้ ที่ 5 พฤษภาคม 2567 นายวิกิต มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุงสั่งการให้นายคำไพร เหลาแสน ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ลงพื้นที่กวาดล้างจับกุมการลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อม ถนนเลียบชายหาดจอมเทียนจังหวัดชลบุรี โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สามารถจับกุมผู้ค้าได้ทั้งหมด 4 รายระหว่างเอาน้ำกระท่อมผสมไซรัปแต่งกลิ่น และรสชาติบรรจุขวดพลาสติก แช่ใส่ถังน้ำแข็งเปิดท้ายขาย ให้กับวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวในราคาขวดละ 80-100 บาท ในครั้งนี้ยึดของกลางน้ำกระท่อมรวมกันได้ประมาณ 80 ขวด ต่อมาปลัดอำเภอได้นำกำลังเข้าตรวจสอบ ร้านปลั๊กพลังใบ สามารถยึดน้ำกระท่อมอีกจำนวน 180 ขวด แช่เย็นพร้อมขายอยู่ในถังน้ำแข็ง จึงยึดไว้เป็นหลักฐานก่อนควบคุมตัวผู้ค้าทั้งหมดรวม 5 ราย และน้ำกระท่อมกว่า 260 ขวดไปยังที่ว่าการอำเภอบางละมุง เพื่อสอบสวนและทำบันทึกจับกุม นายคำไพร เหลาแสน ปลัดอำเภอบางละมุงกล่าวว่า การปราบปรามจับกุมน้ำกระท่อมเป็นไปตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี หลังมีผู้ปกครองเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม ว่าน้ำกระท่อมมีการขายและเข้าถึงได้ง่ายในกลุ่มเยาวชน ทางฝ่ายปกครองจึงทำการออกกวาดล้างจับกุมอย่างต่อเนื่อง และพบว่าร้านค้าหลายแห่งปิดตัวลง แต่ยังคงมีร้านและบุคคลบางคน ยังฝ่าฝืนลักลอบขายอยู่ หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบก็จะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ข่าวสารสาระต่างๆ และความบันเทิง แหล่งที่กิน ที่เที่ยว และขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ที่เกิดขึ้นทุกจังหวัดในภาคตะวันออก ได้จากทุกแพลตฟอร์มของตะวันออกทูเดย์ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ